นี่อันนี้อะไรเจดีย์หรืออะไรสักอย่าง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Passion Journey ครับวันนี้เราจะไปไหนกัน
นี่จะไปภูทับเบิกเขาค้อ
ตี 4:03 นัดแมวเลยเช้า
Okay.
สำหรับเส้นทางวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์มุ่งไปทางจอมพระ เข้าไปทางหนองสองห้องแล้วก็ไปโผล่ที่เมืองพลนะครับเราหยุดพักกินข้าวตรงนั้น หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปทางเส้นคอนสวรรค์ภูเขียวเพราะว่าเราไม่อยากเลี่ยง เราไม่อยากเจอพวก10ล้อนะครับเราอยากไปเส้นรองมากกว่าชมทิวทัศน์สวยๆแล้วเราก็เดินทางต่อไปที่เข้าทาง อำเภอน้ำหนาวแห่งชาติน้ำหนาวแล้วก็ผ่านไปยังภูทับเบิกโดยตรงครับตัว ไป ขึ้นรถไปด้วยกัน เรานัดกันกี่โมง
ล้อหมุนตี 5ล้อหมุนนะล้อหมุน
ตี 4:30เราจะไปหาซื้อข้าวเหนียวราบกัน
Okay.
รอยยะไก่มา นี่ครับระหว่างรอมาหาซื้ออะไรกินก่อน
แกดูดิมีอันสุดท้ายด้วย
เย็ดเฮ้ยข้าวเหนียวลาบไก่
ไม่เคยได้กิน
rare item เอาให้ด้วยเอาลาบแซ่บมา ไปกิน
<laughs> นี่เพื่อน R15 มาเรน
ไงปิยะมาถึงแล้วรออีกคันหนึ่งรถ service นี่มาถึงแล้วครับเป็นไงครับวัยรุ่นนิวยอร์ก หนาวไม่ได้หนาวที่อากาศเปิดแอร์ในรถเย็นเอง อันนี้เจ๊ไก่มาถึงแล้วนะครับ
สู้
ตี 5ทันเวลา
นอนไม่หลับด้วย
เอ้ยยะเวอร์
ตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้กินไหม
ถือของ ไอ้ทีนี้ปวดท้องเกือบตี 4ซึ่งพอเริ่มออกเดินทางได้จากปั๊มได้แค่สักพักใหญ่ๆบนเส้นจอมพระนะครับหลอดไฟโลโบ้ของผมก็อยู่ๆก็หยุดทำงานขาดไปเลยดื้อๆเลยต้องใช้อีกคู่หนึ่งซึ่งมันแยงตาคนอื่นเขาก็เกรงใจนะครับ
เช็ดแมงเราต้องมาทำการเช็ดแมงค่ะ
ไม่เคยมีทริปไหนเลยไม่เช็ดแมง เวลาออกเช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สตึกแล้วค่ะ
สตึก สตึกสตึก
เรามาหาลิซ่ากัน
เราแวะปั๊มที่3เพื่อเช็คแมง
มีปัญหาอะไรกับแมงนักหนาเนี่ยฮะสัพเพสัตตา ประมาณล้านกับตัว
เห็นไหม
สวัสดีครับตอนนี้เราถึงปตท.อะไรนะเมืองพล ขณะนี้เวลา 7:20 เรากินข้าวเช้ากันกินป่ะ ต้องกินแล้วล่ะเวลานี้เนาะ
หิวแล้ว
แดดออกแล้วแต่อากาศเย็นนะตอนนี้อากาศติด-2นี่เราแวะกินข้าวครับ กินเกาเหลาปกติเช้าเราไม่ค่อยได้กินใช่ไหม
เบรกฟาสต์ เป็นคนไม่กินข้าวเช้ากินอีกทีประมาณบ่ายโมงใส่แต่ไข่
นะ นี่ดูดิ เดี๋ยวจับใส่แต่ไข่ตลกว่ะนี่แกงข้าวขาหมูในตำนาน
อร่อยมากมันเยอะด้วย
ไหนเอามันด้วย
มันเยอะ
ฉะนั้นผักเยอะไม่เน้นเนื้อ
ต้องมัน
ข้าวขาหมูเน้นผัก ตรงนี้ครับจากแยกคอนสวรรค์นะเราจะได้เจอเส้นทางแบบธรรมชาติไม่ต้องไปเจอพวกรถใหญ่ตามเส้นทางถนนหลักนะครับนี่เป็นเส้นทางรองที่จะวิ่งทาง ภูเขียว เข้าไปที่อำเภอชุมแพแต่ระหว่างทางก็สัมผัสสายลมที่เย็นสบายทิวทัศน์ ภูเขา มองแล้วสบายมันทำให้รู้สึกการขี่มันขี่ถึงที่หมายเร็วมากครับ เนี่ยฮะภูเขียวชุมแพ
แวะปั๊มที่4แต่ว่า
เติมน้ำมันถังแรกปั๊มเติมที่ปตท.ชุมแพ
สรุป น้ำมัน ไป400 บาท
2
2 ลิตรกว่า
ราคาเท่าไหร่น้ำมัน 2259 บอก
ราคาน้ำมันตอนนี้ 3259อันนี้เป็นน้ำมันถังแรกของการเดินทาง
สวัสดีครับตอนนี้เราถึงที่ไหนกันแล้ว
ชุมแพละชุมแพละ
ชุมแพแล้วบอก นี่ชุมแพยังไงเส้นทางที่ขี่มาเมื่อกี้
สบายมาก
ชิลบอก
Okay.
ตอนนี้อากาศติด-2
ตอนนี้ร้อนละเริ่มร้อนละ
เฮ้ยติดลบติดลบติดลบ ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติ น้ำหนาว อากาศเป็นไงครับเริ่มเย็นยัง
โอ้เย็นมากเลย
อ๋อเย็นมากเลย
อากาศติดลบ
นี่น้ำหนาวให้เกียรติหน่อยให้เกียรติน้ำหนาวหน่อย
หนาวหนาวมาก
นี่ กลุ่มนี้น่าจะมาแคมปิ้งกัน
ยังไม่มา
ยัดเอา เป็นไงฮะสวยไหม
สวยมากเลยพี่
เหรอไหนขอประว
ค่ะสุดยอดั
ติสะพานห้วยตองหน่อยครับ
เอ้ยไม่รู้เลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าใครกล้ามากางเต็นท์ตอนคืนเนี่ยถือว่ากล้ามากนะ
ที่นี่เหรอ
ก็ที่รถตกไปในเนี่ยรถบัสเนี่ยที่กี่ศพอะ ก็สะพานนี่แหละถ้าว่าตอนคืนห้ามมาถ่ายรูปตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยรถมันชอบมาเร็วอย่างเงี้ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว11:14สะพานห้วยตองยะมึงอะมาทางนี้จริงบอกว่าคราวที่แล้ว
ไม่รู้ เพราะว่านั่งบนรถทัวร์ไม่ได้เห็นอะไรเลยปิดม่าน
เมา
ปิดม่านอย่างเดียว
มาคราวที่แล้วถือว่าไม่เห็นไม่นับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วเซเว่นภูทับเบิกฮะทางขึ้น นี่เจอน้องๆกลุ่ม biker น้อย
แถวนี้มีเบียร์เขมรวะเนี่ย
เอ้ยวัยรุ่นชิบูย่านะนี่ นี่อาซามิตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำแข็งฮะไม่ไกล20 โล20 กว่าโล
เอาสี่ประตูมาแต่ไม่มีอะไรใส่น้ำแข็ง
<laughs> โคตรคลาสสิกเลยนี่ครับเอามาทุกอย่างครับยกเว้นน้ำแข็งกระถังแช่ฮะ นี่ต้องมาซื้อน้องโชคดีเจอน้องเขา037
มันละลาย
ได้อยู่
เราไม่ได้เอากระสอบไง
ได้อยู่สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับ
อามมากันกี่คันนะครับเนี่ย
มาห้ากันครับ
จากที่ไหนกันครับ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ101บอก โอเคบ้านเดียวกันใกล้ๆกันเนาะออกมาตั้งแต่กี่โมงนะ
สี่ครับ
ตี 4บอกงั้นตื่นกี่โมงนี่นอนยังเรื่องนี่
โอ้ยังเลย
<laughs> ว่าอยู่
ให้มันเข้ามานี่ก่อนใช่ไหม
นี่ครับขณะนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงที่พักเราบนภูทับเบิกไร่ภูทะเลหมอกที่เดิมจากครั้งที่แล้วกับทริปบิ๊กวิงแต่คราวที่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย ขณะนี้ที่ภูทับเบิกเวลาบ่าย 3หมอกลงกำลังงงว่าเรามาถึงได้ยังไง เพิ่งรู้ว่าวิวมันสวยอย่างนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่กล้าเดินเกินเส้นเนี่ยเพราะไม่รู้ข้างหน้ามันคืออะไร เป็นไงครับสภาพการขึ้นมา
โอ้เสียวมากเลยครับโอ้เสียวมากเลยครับ
โอ้ เสียวมากเลยครับ
เสียวมาก <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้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 ยมีการ
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเป็นไงครับเจ๊ไก่ครับสภาพการขึ้นมา
เจ๊ไก่ว่าเข็ดแล้ว
เข็ดแล้ว
ถ้าจะมา
อันนี้นี่ไม่ได้อะไรก็เมาแล้วเมาโค้ง
บรรยากาศ
เรามากินข้าวกลางวันกันกับเมนูมาเป็นไงโอ้โหวิวนี่มันโอ้โหมันใช่เลยนี่ นี่ชื่อร้านเรามากินอาหารร้านอะไรวะ
จะไปวัดภูทับเบิกกัน มีมอไซค์2คัน มี 500X กับ R15 ส่วนเรานี่ก็ท้าลมหนาว นั่งกระบะหลังเขาอยากรับโอโซนไงเนม
พอลงมาจาก ไร่ภูทะเลหมอกนะครับเราก็เลี้ยวขวาตรงที่มันเป็นโค้งหักศอกนะครับแต่เราเลี้ยวขวาไม่หักศอกนะฮะ แล้วเราก็จะผ่านเส้นทางลัดเลาะภูเขาที่สวยงาม มากเพราะผมไม่เคยมา นี่ครับสร้างข้างทางเป็นงี้จน ลงมาที่ในป่าผ่านเขาแล้วก็เข้าไปที่หมู่บ้านซึ่งชาวบ้านแถวนี้จะทำอาชีพประมาณเหมือน ปลูกผักแล้วเอาผักมาล้างเพื่อที่จะนำไปขายจำหน่ายและส่งต่อไปนะครับ สองข้างทางจะเป็นหมู่บ้านชาวบ้านกับถนนคอนกรีตสองเลนสวน ซึ่งก็ขับขี่ง่ายครับไม่ได้ยากมากนะครับแล้วก็เป็นทางส่วนใหญ่จะเป็นเนินขึ้นส่วนใหญ่ ขับมาเรื่อยๆก็จะถึงวัดป่าภูทับเบิกครับ
วัดยังสร้างไม่เสร็จ
เนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปตรงเนี้ย
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนครับ
วัดป่ารีวิวดิ
ป่าเฮ้ย838งวดนี้ต้องเข้าแล้ว
838 สุรินทร์ไงให้ดูสุรินทร์
อย่าสุรินทร์ด้วยแล้วมาไกลแท้อันนี้ฮะเรามาวัดป่าสวิตเซอร์แลนด์ดูจากการแต่งตัว
แก๊กสวยก่อนลูก
เรากำลังจะไปไหนกัน
ไหว้พระค่ะ
Okay.
ไหว้พระที่ไหน นี่ฮะเส้นทางแสวงธรรมแสวงบุญนี่รูปปั้นเรากำลังทำปั้นต่างๆนี่เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ฮะเราเดินมากว่า3 กิโลในที่สุดเราเดินมาถึงยอด
ครับผม
ยังไงดิวเหนื่อยไหม3 กิโลเนี่ยฮะเพื่อมาชมโหสวยหันมาสิแนนใจหันมา นี่เป็นไงครับเจดีชื่อว่าอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไปอ่านเอา <laughs> ภูเขาขึ้นมาได้ไงเนี่ยโบนักใครทำมาดู ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงที่เรามาไหว้พระกันคือเขาต้องบอกว่าเดินด้วยศรัทธานะถึงเดินขึ้นมาถึงได้เนี่ยนี่วัดป่าภูทับเบิกครับถ้ามีศรัทธาจะไม่เหนื่อยใครหอบใครหอบแสดงว่าไร้ศรัทธาห้ามหอบอึ๊บหายใจไว้ฮึบอย่าหอบ นี่ครับหลังไหว้เสร็จเราพวงมาลัยมาแขวนนะครับ ต้องมีศรัทธาในการปีนเก้าอี้
นี่ มณฑป อันนี้วิหารพระพุทธรัตนชัยมงคล อันนี้พระพุทธรัตนชัยมงคล นี่ดูพญานาค
พูดดังๆ
วัดนี้ชันมากเลยเวลาเดินคือทดสอบสมรรถภาพเข่าข้อ
ลงร่องนะ ลงร่องนะ ตกร่อง ตกร่อง กระจกกระจกเอาพับกระจกก่อน มาเลยมาเลย พี่มาข้างหน้าเลยจ้ะมาข้างหน้าเลย เออยาวเลย
และในจังหวะที่เรากำลังขี่กลับช่วงนี้นะครับอยู่ๆก็อากาศอย่างหนาว เย็นมาก เสื้อก็ไม่ได้เอามาก็เลย จะสั่นๆนิดๆแต่ว่าด้วยบรรยากาศข้างทางมันสวยจริงๆทำให้แบบเพลินในการขี่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมาน แต่รู้สึกได้ว่ามันหนาวจริงครับตอนนี้ก็ขี่มากะยะข้างหลัง ผ่านทุ่งดอกไม้ต่างๆเพราะดอกไม้ก็เริ่มบานแล้วเราก็กลับสู่ที่พักของเราครับ
19
นายทำอะไรของนายอ่ะ ฟริง
เอานู้นเลยบอก
เอ้ยอันนั้นเย็นเหรอทำอะไรกันอ่ะพวกนายอ่ะฮะ วัยรุ่นบอสตันเนม เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็น
ดีรู้สึกเย็นสบาย
พระอาทิตย์เป็นสีทอง นี่ฮะลงมาเดินที่ไร่ภูทะเลหมอกเขาบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดลมไม่แรงจะเห็นเป็นทะเลหมอกเดี๋ยวจะพยายามมาถ่ายตอนเช้าดูให้ได้นี่ครับมากางเต็นท์กันน้องๆของเราอยู่พักอยู่ข้าง บน นี่ห้องน้ำมีหลายห้องอยู่ มาพักได้ถ้ากางเต็นท์ตรงนี้ค่ากางเต็นท์น่าจะคนละประมาณ120มั้งถ้าเอาเต็นท์มาเองนะมีเต็นท์วิดาริโดของทางร้านเขาตั้งไว้ให้เต็นท์ไอตัวนี้ดีอยู่วิดาริโดไซส์ L นี่ฮะบรรยากาศสุดชิล นี่เรากำลังจะไปเดินดูเดินเล่นนะฮะบนดอยเฮ้ยว่าไงแก๊งหมา พวกเจ้าคือหมานะ อู้บรรยากาศเหมือนอยู่อังกฤษอะแถวตอนเหนือของไอเนี้ยนิวคาสเซิลดูจากชุดที่ใส่แต่ละคนใช่เลยที่นี่ที่ไหนครับ
Okay.
ที่ภูทับเบิก
รู้ได้ไงทำไมต้องหอบ <laughs> นี่ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางนู้น ข้างล่างนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอุณหภูมิข้างบนนี่ฮะบรรยากาศแคมปิ้งกันนะครับ ที่เรากำลังเดินขึ้นไปข้างบนเป็นไงครับอากาศตอนนี้
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
Okay.
ติดลบ
-2เนี่ยดูนี่วัยรุ่นซานฟาน โอ้โหดูทางเดินเอนดูโร นิ่ง วิวนี่คือวิวบรรยากาศการแคมปิ้งฮะวันนี้อากาศดีจริงๆไม่ร้อนหนาวเย็นสบายไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีหมอกไม่มีเหี้ยเอ้ยมีสาวๆอยู่สาวๆคืออยู่คือรือเนี่ยเดี๋ยวสาวๆมาแคมปิ้งที่ว่างเยอะอยู่นะเห็นไหมปกติถ้ามันที่เที่ยวเยอะนะตรงนี้เต็มหมด 1 2โอ้นี่มันภาพเดียวกับอยู่ตอนอยู่อังกฤษเลยนะครับเจ๊ไก่ได้อะไรครับไวน์ครับ3 ขวดนะครับมาซื้อกันได้นะครับร้านนี้นี่ฮะมีเยอะแยะเลยไวน์ นี่บ๊วยผลไม้นะฮะเอามาชิมกันได้นะฮะ นี่มาแมคคาเดเมีย ครับครับครับผมเป็นครับ นะครับเรามาซื้ออะไรกันครับ
ไข่ม้วน
ซอสแม็กกี้พริกไทยครับพริกไทยทำจากพริกไทยที่นำเข้ามาจากทิเบต
ดีบางจะตาย
ไก่เอาหมวกนั้นสิหมวกปิ๊บๆอ่ะหัวตั้ง
แคบไก่ค่ะ
อี Assassin's Creed นี่ฮะกำลัง mix เพลงอยู่เดี๋ยวรอสั่งอาหารกันนะรู้วิวข้างหลังสวยดูโอ้ลงได้สิเราต้องนี่ครับสั่งอาหารนะครับร้านเจ๊มะลิใช่ไหมครับส่งถึงที่นะครับอาหารนี่บนภูทับเบิกนะฮะใครมาสั่งได้
ไม่ต้องทอหรอก
ดีใจเย็น ครับผมขอบคุณครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะมารีวิวอาหารนะฮะ
นี่นั่งนี่
เป็นไงครับข้าวผัด
ก่อนจะได้นั่งตรง
ไม่กินหมู
ไหนครับอันนี้ร้อนนะฮะที่เห็นมันอาจจะดูเย็นแต่ความจริงมันร้อนมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยน้ำชาอร่อยมาก
Okay.
นี่อันนี้เป็นอะไรนะ
ยำปลาหมึก
อะไรยำปลาหมึก
ไม่เพราะว่า
กระหล่ำน้ำปลา
ตัดโฟมมาทำจานรองไงเมื่อกี้มันเลยต้องเปิดหน่อย
ตำไทยตำปูปลาร้าไอ
ยำวุ้น
มาเดี๋ยวให้
ยำเส้น
เส้น
สารเข้ามา
หมูยอแล้วก็นี่แคป
เนี่ยไซด้าถึงมา
แคบไก่ เด็ดสุดอันนี้เด็ด
อร่อยมาก เด็ดสุดอันนี้เด็ดสุดถูกสุดเด็ดสุดข้าวผัดนี้เป็นข้าวผัดเย็นนะต้องกินตอนเย็นกินร้อนไม่ได้
ถือไว้ทำไมวะเนี่ย
เลยต้องเอามาเป็นไงครับรีวิวอาหาร
คลิปแล้วบอกเจอกันพรุ่งนี้
หมูยอ
เผ็ดสัตว์ หนาวหนาวอยู่เหงื่อแตกพลั่กอ่ะไก่อะไรอร่อยสุด
แคบไก่อร่อย
แคปไก่เนี่ยเลี้ยงไก่ทอด
แล้วก็ยำ หมูยอ
ครับเนี่ยนี่ผ้าพันคอต้องเข้าแล้วเนี่ยผ้าพันคอต้องเข้าแล้วจังหวะนี้มันหนาวมันหนาวจริงแต่โดนหมูยอไป
เจอกัน นี่ด้า19 องศาตอนนี้
เฮ้ยเนี่ย
ยังไหวอยู่
-19 ไม่ไหวแล้ว เผ็ด
นี่ครับตอนเช้านี่อาหารเช้าเขามาเสิร์ฟให้ฮะไข่กระทะ ตอนนี้ไข่เย็นไปแล้วเมื่อคืนอย่างหนาวหมอกไม่มี เรียบร้อยครับอาหารเช้าครับกินเสร็จหันไปเอ้าหมอกมาเฉยแล้วรอสักพักตอนนี้เป็นหมอกฟุ้งอยู่แบบมองไม่เห็นอะไรเลยแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ยังสว่างสดใสอยู่เลยนั่นฮะเตรียมกลับกันแรนไม่ใช่กลับดิย้ายที่พักเก็บของขึ้นรถยะเพิ่งตื่นมาได้ทะเลหมอกเลยไอ้ยะได้เจอหมอกเลยนี่ สิ่งที่ลงเหลืออันนี้ใส่น้ำเปล่ากำลังจะลงหมอกลงเลยรอก่อนให้หมอกมันหายก่อน โอเคตอนนี้เรามาจอดที่ไหนกันที่มันซื้อผักอ่ะเนี่ยเป็นการจอดครั้งแรกที่มา3รอบไม่เคยจอด
โอเค
นี่ KLX 140G เปลี่ยนท่อซ้อนเด็ก ยอดไปเลยเขาบอกจะมาซื้อบัวหิมะกันตรงนี้นี่มีเมลอนอะโวคาโดสตรอเบอรี่เพราะช่วงนี้อากาศมันเย็นปิยะมาเอาบัวหิมะนะฮะนี่ผักฟักแมวผักโคตรสวยอะดีอะผักที่นี่แม่งน่าจะอร่อยมากเลยอะ เราได้บัวหิมะ
เอาเนมไม่เลือกเหรอ
หั่นให้หน่อยนี่ฮะมันเป็นอย่างนี้นะครับกินไปกินมาทั้งลูกนะฮะคุณครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้โอ้บอกเคยกินเด้อนี่ครับทนไม่ได้ครับต้องซื้อหอมญี่ปุ่น
กระหล่ำแขนงอ่ะ
กะหล่ำ สายกินผัก50 บาท และหลังจากนี้เราก็จะขี่ลงภูทับเบิกนะครับไปที่เขาค้อ เพื่อไปเที่ยวที่ต่างๆต่อครับยังไงก็รอชมตอนหน้าต่อนะครับขอบคุณครับ